สวัสดีครับ เอสไอที สเตชั่น ครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่เพลงในรูปนะครับ ก่อนที่เราจะโพสต์ Facebook นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ ทำผ่านมือถือกันนะครับ ก็จะเป็นมือถือ Android กันนะครับ ส่วนวิธีการขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังในแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าแรกของ Facebook นะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ในส่วนของ ที่เขียนว่าสร้างโพสต์กันได้เลยครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ ก็จะเหมือนการสร้างโพสต์ปกติกันนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ เลือกรูปนะครับ ที่เราจะเอาไปใส่ในเพลงนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกรูปนะครับ ที่เราจะเอาไปสร้างโพสต์นะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นรูปนี้รูปแมวนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่รูปขึ้นมานะครับ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการเลือกไปที่สติกเกอร์ครับ เมื่อเลือกสติกเกอร์กันแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ เมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพลงกันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เราทำการเลือกไป ยังในส่วนของ เพลงนะครับ ที่เราจะต้องการใส่เข้าไปในรูปกันได้เลยครับ เมื่อเลือกเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของรูปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการตกแต่ง รูปภาพ ข้อความนะครับ เมื่อตกแต่งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในหน้านี้ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่เรียบร้อยกันได้เลยครับ เมื่อคลิกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าโพสต์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ข้อความ ที่เราจะต้องการใส่กันได้เลยครับ ก็จะเป็นเหมือนในส่วนของที่เราโพสต์ข้อความปกติกันนะครับ เมื่อเราใส่ในส่วนของข้อความแคปชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของการโพสต์ได้เลยครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือครับ เมื่อกดโพสต์เรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในหน้าของโปรไฟล์ของเรานะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของ โพสต์นะครับที่เราได้เพิ่งสร้างมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของเสียงเพลงอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการลองเล่นดูนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการใส่เพลงในรูปก่อนที่เราจะโพสต์ Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอสไอที สเตชั่น ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ